อนุโมทนากระแต อาร์สยามบริจาค 100,000 ให้โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความห่วงใยกับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ หลังจากที่สถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยละค่ะ โดยเฉพาะทีมแพทย์และพยาบาลที่ต้องทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อน ซึ่งล่าสุดทางด้านของนักร้องสาวอย่างกระแตออกมาช่วยเหลือสังคมด้วยการบริจาคเงิน 100,000 บาท เพื่อสู้กับโควิด -19 โดยเจ้าตัวก็ระบุข้อความเอาไว้ดังนี้ค่ะอนุโมทนาร่วมกันนะคะ แต่ในนามของกระแตแอมเลสคอสเมติกขอร่วมบริจาคเงินจำนวน 100,000 บาท เพื่อสู้โควิด -19 กับทางโรงพยาบาลราชวิถี เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้กับผู้ป่วย และเป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วย และนอกจากนี้ยังบอกอีกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนในช่วงของวิกฤตแบบนี้ ที่สำคัญขอชื่นชมและให้กำลังใจกับทีมคุณหมอทีมแพทย์ในทุกหน่วยงานที่เสียสละและเฝ้าดูแลมาเป็นอย่างดี ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ